สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำขนมไทยค่ะ ขนมใส่ไส้ประยุกต์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสไปที่ สารพัดช่างอุทัยธานีค่ะ ไปดูวิธีการทำและวัตถุดิบส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำไส้กันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำมะพร้าวขูดและน้ำตาลมะพร้าวค่ะมาผสมกันให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็นำมาคั่วในกระทะให้แห้งประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากคั่วเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นสักครู่ นำมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ วางเรียงทิ้งไว้แบบนี้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ผสมแป้งข้าวเหนียวกับกะทิค่ะ แล้วก็นำมานวดนะคะให้เข้ากันค่ะ ผสมสีผสมอาหารหรือว่าใช้สีธรรมชาติก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ผสมสัก สามถึงสี่ สีได้เลยค่ะ และแล้วแป้งที่เรานวดก็ได้ สาม สีตามนี้เลยค่ะ สีส้ม สีชมพู และสีเขียวค่ะ นำมาปั้นนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยค่ะ แบนๆนะคะ แล้วเราก็นำไส้นะคะที่เรามะพร้าวขูดอะค่ะ ที่เราปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ มาใส่ไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยแป้งแบบนี้เลยนะคะ หุ้มให้มิดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ มาปั้นได้แล้วนะคะ ก็นำมาพักวางไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางค่ะ ชุบน้ำปิดไว้นะคะ เพื่อกันแป้งแห้งแตกค่ะ สีสันก็สวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ค่ะ เมื่อเราปั้นจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำในกระทะให้เดือดแล้วค่ะ แล้วก็นำตัวขนมที่เราปั้นไว้ค่ะ มาต้มค่ะ ลักษณะการต้มก็คือเหมือนบัวลอยเลยนะคะ ต้มไปค่ะ พอลูกเขาลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกค่ะ เราก็จะตัก แล้วก็ใส่น้ำเย็นไว้ค่ะ ใส่น้ำเย็นแล้วเราก็นำตักขึ้นมาพักวางไว้บนถาดค่ะ วางเรียงห่างๆกันนะคะ ไม่งั้นน้องจะติดกันค่ะ วางเรียงถ้วยที่จะใส่ไว้รอเลยค่ะ ว้าว สีสันสวยงามมากค่ะทุกคน สวยงามพระรามแปดค่ะ เพื่อนๆเลือกสีได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาทำตัวกะทิกันค่ะ ก็ใช้กะทิบวกน้ำตาลทรายขาวค่ะ ผสมนะคะ คนให้ละลายทั่วกันก่อนค่ะ เกลือเล็กน้อย แล้วก็แป้งถั่วเขียวค่ะ แป้งข้าวเจ้าและน้ำเปล่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำมากวนในกระทะค่ะ เพื่อให้เขามีลักษณะเหนียวแล้วก็ข้นนะคะ ลักษณะความเหนียวและข้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดเตาทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่ค่ะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ เราก็นำกะทิมาหยอดใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำไส้นะคะที่เราต้มทิ้งไว้ค่ะ นำมาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ละค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับสอดไส้ประยุกต์ของเราค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบค่ะ กะทิตามสูตรนะคะ ต้องเพิ่มเบิ้ลเป็นสองเท่านะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่พอกับไส้ค่ะ ตัวหน้ากะทินะคะ ถ้าเกิดว่าต้นแป้งถั่วเขียวไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้แป้งมันแทนได้ค่ะ ก็ลองไปหาทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ลองชิมแล้วค่ะ ใครจะทำขายนะคะ หรือว่าทำทานในครอบครัวทำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดใส่จานค่ะ โรยงาคั่วเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จัดแต่งตามความพอใจเลยค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ